หาโกดังพร้อมที่ดินโฉนด ทำเลดีราคาเยี่ยมอยู่ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ โอกาสทองมาแล้วค่ะ ที่ดินโฉนด พร้อมโกดัง ใจกลางอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ราคาแค่ สี่ล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ มาดูขนาดที่ดินกันก่อนค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ตารางวานะคะสำหรับขอบเขตนะคะ ก็จะมีหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตรนะคะ ติดถนนหลักตรงนี้เลยนะคะ ขอบเขตเริ่มจากตรงนั้นนะคะ ตรงที่มีเสาสีฟ้าน่ะนะคะ แล้วก็มีหน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร คือยาวไปถึงแนวต้นไม้ตรงนั้นเลยนะคะ ที่ติดกับเสาไฟฟ้านะคะ ตามแนวเขตก็คือตามที่ถมดินเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็จะมีความลึก หกสิบสอง เมตรค่ะ ด้านหลังนี่คือมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะ แล้วตรงนี้เอกสารเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้เป็นผังเมืองสีเขียวค่ะ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยค่ะ มาดูทำเลกันต่อค่ะ นี่เป็นจุดเด่นที่สำคัญมากเลยนะคะ คือตรงนี้นะคะ ถนนที่ติดกับที่ดินเราเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ซอยข้างโชว์รูมคูโบต้านะคะ คือหาง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็จากที่นี่นะคะ ไปยังถนนเส้นหลักสาย สองศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะคะ ก็แค่ สี่ร้อย กว่าเมตรเท่านั้นเองนะคะ เข้าออกสะดวกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ จะพามาดูโกดังกันนะคะ จะเห็นว่ากว้างขวางมากๆเลยค่ะ ตรงนี้มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ แล้วก็จะมีหน้ากว้างถึง สิบหก เมตรนะคะ และส่วนความลึกเนี่ยนะคะ ก็ลึก ยี่สิบสี่ เมตรค่ะ แล้วจะเห็นเลยนะคะว่านี่ค่ะ เพดานสูงมากๆเลยค่ะ โครงสร้างก็แข็งแรงนะคะ เพราะว่าเพิ่งสร้างใหม่ๆไม่นานเลยนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเหมาะสำหรับที่จะเป็นโกดังเก็บสินค้านะคะ จะทำโรงงานก็ได้นะคะ โรงงานเล็กๆได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่สำคัญสุดๆเลยนะคะ คือสร้างไว้แล้วนะคะ พร้อมใช้เลยนะคะ ไม่ต้องสร้างใหม่ ไม่ต้องรอใครค่ะ สำหรับพื้นที่ด้านข้างโกดังฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีความกว้างถึง สองเมตรครึ่งเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถทำเป็นถนนนะคะ ให้รถวิ่งเข้าไปทางด้านหลังได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นที่จอดรถนะคะ สร้างบ้านอยู่อาศัย หรือว่าจะทำออฟฟิศนะคะ ก็สะดวกเลยค่ะ เยื้องจากปากซอยเนี่ยนะคะ ก็จะมีปั๊มปตทค่ะ แล้วทางซ้ายเนี่ยนะคะ ก็จะมีปั๊มปตทอีกแห่งหนึ่งนะ อยู่ติดกับโรงพยาบาลแก้งคร้อค่ะ แล้วก็ที่ว่าการอำเภอด้วยนะคะ ตรงนี้อยู่ใกล้กับที่ดินเราแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วทำไมต้องเลือกที่นี่ใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงนี้อยู่ใจกลางตัวอำเภอ ใกล้ตลาด ใกล้ร้านค้า หาพนักงานก็ง่ายนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่อยากจะทำคลังสินค้า หรือว่าศูนย์กระจายสินค้าค่ะคุณจะได้ที่ดินนะคะ เนื้อที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ตารางวา เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ แล้วก็ยังจะได้โกดังเนี่ยนะคะ ขนาด สามร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรไว้ใช้งานนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็อยู่ในตัวอำเภอแก้งคร้อเลยนะคะ ใจกลางอำเภอเลย แล้วก็เดินทางเข้าออกก็สะดวกนะคะ โกดังของเรานี่คือพร้อมใช้งานนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ อยากจะเข้ามาชมที่ดินนะคะ ก็ติดต่อโอได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางนึงค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนด้วยคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ ติดต่อได้เลย สาม ช่องทางนี้ค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ดินสวยๆราคาถูกๆได้ก่อนใครสำหรับวันนี้นะคะ โอคงต้องลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆทำเลดีราคาถูกแบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ